ได้เป็นตัวแฝง แวมไพร์ครับ
Wow, I've gotta hurry before all these good foods expire.
สงสัยรับมาทำไมเนี่ย เพื่อ
ผมเคยได้ยินมาว่าแวมไพร์ถ้าปาดไปเรื่อยๆ มันสามารถที่จะไม่มี cooldown แม้แต่วิเดียวได้เลยนะครับ อย่าตามเรา นายก็คุ้นๆนะเนี่ย ปาดเพื่อนเลย ปาดสองเลย โอ้ไม่ทัน อ๋อ นายมีสแกนเหรอ นายมีสแกน ลาก่อนนะเพื่อน ว้าว โอ้ นายเป็นพันโลงนี่เอง ขอส่องหน่อยนะจ๊ะ อย่า ทำไมมันแหลกจังเลยเนี่ย เพื่อนเราหายไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อน เพื่อนเอ๋ยเพื่อน ตัวเพื่อนจะโดนกินเข้าไปเลยเพื่อน ปิดประตูขังไปเลย ออกมาดูสิ มาลองออกมาดูสิ ถ้าประตูเปิด มา นี่ ไว้แจ็คเหรอ report ไปเลย ว่าแล้วเพื่อนตาย คือแบบทำไมเรา
น้ำตาลจอประกาศครับเอาสีน้ำตาลออกน้ำตาลจอประกาศนะเด็กต่อหน้าต่อตาเลยน้ำตาลออกเอาสีน้ำตาลออกน้ำตาลออกบ้านมินไป
เห็น
ไอ้สีเขียวเป็นครับสีเขียวเป็นครับ
มึงแย่งเพื่อนกูไอ้สัสมึงแย่งเพื่อนกู
ไปเลย ไม่มีใครเคยรอหมอ บายบายเจ้าสีน้ำตาล มันมีจอมตะกาศสองคนใช่ไหม มันมีจอมตะกาศสองคนใช่ไหม เจ้าสีเขียว สีเขียวเราขอไปด้วย มันแหลกจังเลย
ดู
สีเขียวนายเป็นพระราชานายมอบมงกุฎให้เราเราขอบคุณมาก
อยากตายเหรอ
อะไร
อยากตายเหรออยากตายเหรอ
แล้วเราจะไปฆ่าเองได้ไงเราไม่มีมีด
ปล่อยให้คนอื่นมาฆ่า
ไว้ใจอัศวินคนนี้ได้เลยครับผมเป็นอัศวินที่ดีครับผมจะตามพระราชาไปเองครับ
ไม่ต้องตามมาไอ้นั่นกูบอก
เอา ขอตามไปด้วยดิ แม่ตามไปเดี๋ยวก็โดนปาด อย่า อย่าอย่ากินเรา โอเคน่าจะเป็นคนดี อย่า เจ้าเขียว นั้นก็โหวตสีม่วงไปโหวตสีม่วงไป
ใส่ที่มันมากเลยไม่ได้
ไปหมดไปหมด
สี
เฮ้ยพวกพี่ยาสองตัวเงียบไป
เป็นหมอ
เฮ้ยเงียบไป
ยังไงถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่
เฮ้ยเงียบไปดิ
โอ้โหไม่ใช่ไอ้สีแดง ชัดเจนเลยแดง
แดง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 
สีแดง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  นายมอบมงกุฎให้สีแดงเลย
รอก่อนเลยรอก่อน มอบไปละมอบไปละเอ้ยไปรีบซ่อมเลย
ใช่ใช่ไปรีบซ่อมไปรีบซ่อม
รีบซ่อมเลยไป
นายต้องมอบมงกุฎให้สีแดง
ไปขึ้นไปบน
เรียบร้อย
บอกแล้วสีเหลืองเป็นฆาตกร สีเหลืองเป็นฆาตกร นี่ไงให้มองผิดคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฉันไม่ได้บอกผิดคนซะหน่อย
What a wonderful meal!
พระราชามองผิดคนครับให้มองผิดคนตามชื่อเลย
ขอโทษด้วยนะครับคุณพระราชาครับ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย